แรกเริ่มก็เริ่มมาจากโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นค่ะ ก็เกิดขึ้นมาจากแนวคิดของเศรษฐกิจ บี ซี จี ค่ะ แล้วก็การนำพวก Waste Zero ก็คือขยะเหลือทิ้งนำมาใช้ วิสาหกิจแห่งนี้นะคะ ก็อยู่ที่บ่อน้ำร้อนกันตังจังหวัดตรัง ซึ่งคนในบริเวณชุมชนนี้ค่ะ ก็จะทำอาชีพกับประมง แล้วก็มีเป็นอาชีพเกษตรกรค่ะ จะทำให้เกิดเกล็ดปลาเหลือทิ้งเป็นจำนวนมากทำให้เกิดเน่าเหม็นกับของเสียจากเกล็ดปลาค่ะ รวมถึงอาชีพเกษตรกรมีการเพาะปลูกไพลกับว่านเหลืองเป็นจำนวนมากค่ะ วิสาหกิจแห่งนี้ค่ะ ก็ประกอบอาชีพการเป็นการนวดเพื่อสุขภาพค่ะ ดังนั้นจึงเกิดการผนวกจนกลายเป็นผลิตภัณฑ์แผ่นแปะสมุนไพรว่านเองเหลืองค่ะ ซึ่งได้ต่อยอดมาจนโครงการปัจจุบันนะคะ ก็คือได้ทุนจาก เอ็น ไอ เอ นะได้เป็นแผ่นแปะสมุนไพรสูตรใหม่ที่มีขนาดใหญ่ขึ้น มีความเย็นยิ่งขึ้น รวมถึงออกฤทธิ์ได้ยาวนานยิ่งขึ้นค่ะ ก็จะตั้งชื่อว่าแผ่นแปะสมุนไพรสูตรคูณสองค่ะ สำหรับสูตรที่พัฒนานะคะ ก็จะมีความแตกต่างจากสูตรก่อนๆนะคะ คือสูตรนี้นะคะก็จะเป็นการเพิ่มสมุนไพรสองชนิด ซึ่งจะมีความเข้มข้นของสารออกฤทธิ์ที่มากขึ้นค่ะ รวมถึงเราจะใช้เทคโนโลยีในการสกัดสารนะคะ เราจะใช้คลื่นไมโครเวฟในการสกัดค่ะ ชุมชนสามารถทำได้ง่ายโดยใช้เครื่องไมโครเวฟที่มีอยู่ตามบ้านค่ะ เราจะเพิ่มความเย็นยิ่งขึ้น คือเราจะใช้สารที่เพิ่มความเย็น รวมถึงจะมีการแต่งกลิ่นของน้ำมันหอมระเหยทำให้เมื่อแปะแผ่นช่วยในการคลายกล้ามเนื้อแล้วยังช่วยในการผ่อนคลายอารมณ์ทำให้รู้สึกผ่อนคลายแล้วก็นอนหลับได้ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ
ชุมชนเกิดรายได้จากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์อีกอย่างก็คือการทำสมุนไพรในชุมชนก็คือไพลและขมิ้น สามารถจะสร้างรายได้แก่ชุมชนและก็มามาพัฒนาเป็นแผ่นแปะสมุนไพรคูณสองและที่สำคัญจำหน่ายควบคู่กับการบริการนวดให้เข้าร่วมโครงการ เอส ไอ ดี จากการที่เคยผ่านออมสินยุวพักรักถิ่นและพัฒนาแผ่นแปะสมุนไพรคูณสองผลิตภัณฑ์เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ทั้งนี้ขอขอบคุณอุทยานวิทยาศาสตร์ม.ทักษิณและ เอ็น ไอ เอ ที่เข้ามาพัฒนากลุ่มในครั้งนี้ค่ะ